สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งเช่นเคยครับผม กับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า 20 ปี ใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับผม ฟุตบอลเตะกันเพียบเลยนะฮะ แต่ผมขออนุญาตโฟกัสแค่เฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วกันนะครับ ตัดคู่หัวค่ำทิ้งไปครับผมเวสต์แฮมกับเชลซีบอกตรงว่าไม่ชัวร์เลยนะฮะ เอาที่เหลือดีกว่า 5 คู่ครับในช่วง4ทุ่มตรงอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ด คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับไบรตัน ฟูลแลมเปิดบ้านเจอกับฟอเรสต์ เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ และเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์กระโดดไปเที่ยงคืนครึ่งครับ มี 1 คู่ บอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ วันนี้ 6 คู่เน้นๆนะฮะ และเช่นเคยนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับช่องทางของ LINE @บอม88 นะครับ เนื้อเนื้อเน้นๆ วันละตัวคัดให้ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะบอลเล็กบอลใหญ่ ฝากไว้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าส่วนใหญ่ของดีๆ ผมปล่อยใน Line แอดนะฮะ เอาล่ะวันนี้ฮะผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกัน ถ้าพร้อมแล้วไปขึ้นเครื่องไปกับผมเลยครับ เริ่มจากเซต4ทุ่มตรงทั้ง 5 คู่กันก่อนเลยนะครับอาร์เซนอลครับเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะทางฝั่งอาร์เซนอลตอนนี้ยังคงนำเป็นจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นนะครับ 20 นัดชนะ 16 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิง 45 เสีย 17 ประตูได้เสียบวก 28 มี 50 คะแนนนะครับ ขณะที่ทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ด 21 นัดชนะ 8 เสมอ 9 แพ้ 4 ยิง 35 เสีย 28 ประตูได้เสียบวก 7 มี 33 คะแนน ตอนนี้พวกเขารั้งอยู่อันดับที่ 7 ของตารางนะครับ ซึ่งถ้าดูดีๆเนี่ยอันดับก็ยังถือว่ามีลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปอยู่นะฮะ ห่างจากทีมอันดับ 5 อย่างสเปอร์เพียง 6 คะแนนเท่านั้นเอง โดยผลงานช่วงหลังๆนะครับของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนี่ถือว่าใช้ได้นะ 3 นัดหลังสุดพวกเขาไร้พ่ายนะครับจากการชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็เก็บคลีนชีทได้ทุกนัดอีกด้วย ล่าสุดเปิดบ้านถล่มเซาท์แฮมป์ตันไปเละเลยนะ 3-0 5 นัดหลังสุดพวกเขามีแพ้แค่นัดเดียวครับคือการเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมไป0-1 นอกนั้นก็ถือว่ามีผลงานที่ดีเลยทีเดียวนะครับรวมถึงการชนะลิเวอร์พูลด้วย ขณะที่ทางฝั่งอาร์เซนอลครับ 2 นัดหลังสุดนี่ผิดฟอร์มสักเล็กน้อยนะพวกเขาแพ้รวดเลยนะครับต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เอเวอร์ตันด้วยสกอร์เดียวกันคือ0-1 วันนี้จะกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งนะครับดูซิว่าจะกู้ฟอร์มเก่งกลับมาได้หรือเปล่า โดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางฝั่งอาร์เซนอลยังคงไม่มีโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่ที่บาดเจ็บนะครับรวมไปถึงกาเบรียลเคซุสอีกด้วยที่ยังไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่เอมิลสมิธโรก็ยังคงเจ็บอยู่เช่นกันครับส่วนในรายของไรท์เนลเซนเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งหนึ่งทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดครับแฟรงค์ออนเยกาพอนตัสเจนเซนแล้วก็ชนดอนบัปติสอันนี้เจ็บแน่นอน 100% ลงสนามไม่ได้นะครับ11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับวันนี้มิเกลอาร์เตต้าคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นอารอน รัมสเดลเซนฮาฟครับวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมากาเยสแบ็คขวาเบนจามินไวท์แบ็คซ้ายอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแผงกลาง 3 ตัวครับมาตินโอเดกาโทมัสปาเตและกรานิตชาก้า3ประสานเกมลุกจะเป็นบุกโยซาก้าเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียและกาเบรียลมาติเนลลี่ก็เป็นชุดนี้มาโดยตลอดนะส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับโทมัสแฟรงค์วันนี้จะมาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นดาวิดรายาเซนเตอร์ฮาฟจะเป็นคริสโตเฟอร์เอเยอร์ เบนมี และอีธานพินอก แผงกลาง 5 ตัวครับ วิงแบ็กขวาจะเป็นแอรอนฮิกกี้ ฝั่งซ้ายเป็นริโก้เฮนรี่ ตรงกลาง 3 ประสานครับ โจชัวดาซิวา คริสเตียนนอร์การ์ดและแมทเทสเจนเซนคู่หน้าวันนี้จะใช้เป็นไบอันเอมบูโมกับอีวานโทนี่นะครับ แน่นอนนะครับว่านัดนี้อาร์เซนอลเนี่ยต้องเต็มที่นะครับ เพราะพวกเขาแพ้มา 2 นัดติดนะครับ และวันนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองด้วย สถิติของไอ้ปืนใหญ่ในการเล่นในบ้านครับในลีกฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยจากการชนะ 8 เสมอ 1 แต่ต้องยอมรับครับว่าเบรนท์ฟอร์ดในช่วงนี้ถือว่าฟอร์มสดจริงๆครับ สไตล์การเล่นแบบวิ่งสู้ฟัดนะฮะของทางด้านโทมัสแฟรงค์เนี่ยสามารถสร้างปัญหาให้กับทุกทีมที่เจอพวกเขาได้ และฟอร์มช่วงหลังๆถือว่าดีมากๆครับทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสกลับมาลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะและที่น่ากลัวอีกสิ่งหนึ่งคือเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมหนึ่งที่คัมแบ็กกลับมาได้เก่งครับในพรีเมียร์ลีกถ้านัดไหนที่พวกเขาเสียประตูก่อนเนี่ยสามารถกลับมาได้เนี่ยครึ่งๆเลยนะคือแพ้ครึ่งหนึ่งแล้วก็กลับมาเสมอได้ครึ่งหนึ่งนะครับอัตราต่อรองคู่นี้ครับอาร์เซนอลเปิดมาต่อลูกควบลูกครึ่งเป็นราคาที่โอ้โหวัดใจสุดๆเลยนะว่าจะ1ลูกหรือ2ลูกนะครับคือผมก็ยังมองว่าอาร์เซนอลชนะนั่นแหละเพราะว่าพวกเขาได้เล่นในบ้านตัวเองนะแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังๆจริงๆไม่ใช่ว่าไม่ดีครับแต่ว่าแหมมันพลาดท่าไปแพ้นะฮะแต่วันนี้ผมว่าการเจอเบรนท์ฟอร์ดไม่ใช่งานง่ายครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกด้วยไม่มีใครยอมใครแน่นอนเบรนท์ฟอร์ดช่วงนี้ครับกำลังดีแล้วก็สไตล์วิ่งสู้ฟัดนะครับ brave and aggressive นี่ต้องพูดอย่างนี้เลยคือแบบวิ่งดุดันเล่นเกมหนักหน่วงนะครับน่าจะสร้างปัญหากับอาร์เซนอลได้พอสมควรเลยทีเดียวผมว่าถ้าอาร์เซนอลชนะไม่น่าจะชนะเกิน1ลูกนะครับอาจจะเฉือนๆอะไรแบบนี้นะดูแล้วคู่นี้ถ้าจะลงทุนผมขอเลือกทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดดีกว่าครับแนะนำให้รองเบรนท์ฟอร์ดราคาลูกควบลูกครึ่งครับ คู่ถัดมาครับผมคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับไบรตันนะฮะทั้งฝั่งเจ้าบ้านพาเลส 21 นัดชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 9 ยิง 19 เสีย 29 ประตูได้เสียติดลบ 10 มี 24 คะแนนนะครับตอนนี้พวกเขารั้งอยู่อันดับที่ 12 ของตารางขณะที่ไบรตัน 20 นัดชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิง 38 เสีย 27 ประตูได้เสียบวก 11 มี 34 คะแนนตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 นะครับแต้มจี้ติดสเปอร์ 5 คะแนนแถมแข่งน้อยกว่า 2 นัดอีกตั้งหากโอกาสไปฟุตบอลยุโรปเนี่ยถือว่ามีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับยิ่งฟอร์มช่วงหลังๆไบรตันเนี่ยโคตรดีนะ 6 นัดหลังสุดในทุกรายการพวกเขาชนะไป 5 เสมอ 1 ครับล่าสุดเปิดบ้านชนะบอร์นมัธไปได้ 1-0 ย้อนกลับไปอีก 1 นัดนี่เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้2-1 อีกด้วยนะครับในศึกฟุตบอล FA ครับขณะเดียวกันครับเจ้าบ้านพาเลซนี่โอ้โหฟอร์มดิ่งมากๆ 6 นัดหลังสุดนี่แพ้ไป 4 เสมอ 2 นะไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดนี่บุกไปแพ้แมนยูมัน1-2 นะครับผมแหมพาเลซช่วงนี้นี่แปทริกเวียร่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับการเจอกันของทั้งคู่ 2 นัดหลังสุดจบลงด้วยการเสมอกันไป1-1 ทั้ง 2 นัดเลยนะฮะอันนี้คือในส่วน head to head ส่วนความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับยังคงมีตัวเจ็บซึ่งเป็นตัวเดิมๆอยู่แล้วบ้างครับแต่ไบรตันเนี่ยหลายตัวเริ่มจะหายเจ็บกลับมาแล้วนะมาเป็นช่วง match fitness แล้วนะครับก็ตอนนี้ยาคูโมเดอร์เนี่ยยังเจ็บอยู่แน่ๆแหละส่วนในรายของเลวี่โควิลอีวานโฟกุสันแล้วก็อดัมลาลาน่าตอนนี้กลับมา เล่นแมตช์ฟิตเนสแล้วนะครับต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่งว่าใครจะลงสนามได้หรือเปล่าขณะที่ทางฝั่งพาเลซครับโจกิมแอนเดอร์เซนนาธานเฟอร์กูสันเจแม็กอาเธอร์และวิลเฟรดซาฮายังคงเจ็บไม่พร้อมลงสนามนะครับโดยเฉพาะรายหลังนี่ไม่มีซาฮาผมว่ากระเทือนอยู่เหมือนกันนะเกมรุกพาเลซช่วงหลังๆขาดความน่ากลัวไปเยอะเลยทีเดียววันนี้ครับเจ้าบ้านพาเลซของแพทริกวิเอร่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นวิเซนเต้ กัวตาเซนเตอร์ฮาฟจะเป็นคริสริชาร์ดกับมาร์เกฮีแบ็คขวาเป็นนาธาเนียลคลายแบ็คซ้ายเป็นทาริกมิเชลโฟร์แบ็กเซตเดิมนะครับแผงกลางรับคู่ครับชิคดูกูเร่กับเจฟฟรีย์ชลูปแผงกลางรุก3ตัวฝั่งขวาเป็นจอร์แดนอายูฝั่งซ้ายเป็นเอเบเรชีเอเซ่ตรงกลางเป็นมิเคลโอลิเซ่ครับและหน้าเป้าจะใช้เป็นออสซอนเน่เอดูอาส่วนฝั่งทีมเยือนไบรตันครับกุนซือโรเบโตเดอเชอร์บี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันครับผู้รักษาประตูจะเป็นโรเบิร์ตซานเชสเซนเตอร์ฮาฟคู่จะเป็นอดัมเว็บสเตอร์กับลุยส์ดังแบ็คขวาเป็นเจอร์เวลมันแบ็คซ้ายเป็นเปอร์วิสเอสตูปินันแผงกลางรับคู่ครับจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับมอยเซสไซเซโดกลางลูก3ตัวฝั่งขวาเป็นซอลลี่มาฝั่งซ้ายเป็นคาโอรุมิโตมะตรงกลางเป็นปาสกาลกรอปและหน้าเป้าจะใช้เป็นแดนนี่เวลเบกคือต้องบอกอย่างนี้ครับไบรตันเนี่ยช่วงหลังๆมีตัวที่โดดเด่นขึ้นมามากๆครับผมโดยเฉพาะคาโอรุมิโตมะนี่โอ้โหแหมเล่นโคตรดีเลยนะยังไม่รวมถึงตัวบัญชาการเกมอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ด้วยนะครับกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกนี่ก็เล่นได้อย่างมีมาตรฐานจริงๆครับกองหลังตั้งแต่ได้ลุยส์ดันกลับมาคืนสู่ทีมในช่วงหลังๆ 6-7 แมตช์หลังนี่เสียประตูยากขึ้นเยอะเลยทีเดียววันนี้บอกเลยครับว่าพาเลซถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้เป็นเจ้าบ้านแต่ความได้เปรียบเนี่ยแหมไม่ได้ได้เปรียบมากกว่ากันเลยนะเดินทางห่างกันแค่40 ไมล์เท่านั้นเองนะครับทั้ง2ทีมถึงแม้ว่าเจ้าบ้านอาจจะมีกองเชียร์ที่มากกว่าแต่ว่าบรรยากาศโดยรวมครับไบรตันก็คุ้นเคยดีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นทีมร่วมเมืองลอนดอนด้วยกันนะครับผมต้องขอชื่นชมเลยนะเพราะว่าไบรตันเป็นทีมที่เล่นได้อย่างสม่ำเสมอทีมหนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นครับว่าคารุมิโตมะเนี่ยเล่นดีมากๆแล้วก็ชอบยิงช่วงท้ายเกมบ่อยด้วยนะไม่รู้เป็นอะไรมายิงใส่ลิเวอร์พูลผมซะงั้นเลยคู่นี้อัตราต่อรองครับไบรตันบุกมาต่อครึ่งลูกเลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเทียบเกรดทีมทั้ง2ทีมแถมไบรตันเป็นทีมเยือนด้วยถือว่าค่อนข้างแพงเลยนะแต่ว่าใจผมมันไหลเป็นไบรตันครับคือผมมองว่าพาเลซเนี่ยตัวที่เจ็บมันเป็นตัวที่สร้าง Impact ให้กับทีมอย่างมากครับโดยเฉพาะวิลเฟรดซาฮาเกมรุกเนี่ยขาดหายไปเลยทีเดียวครับไบรตันดูแล้วถ้าเกิดไม่พลาดง่ายจนเกินไปและไม่ใช้โอกาสเปลืองจนเกินไปนะฮะเชื่อว่าน่าจะบุกมาเก็บ3คะแนนได้เลยผมมองงั้นเลยนะแล้วก็อาจจะเป็นเกมที่ง่ายดายกว่าที่คิดด้วยซ้ำไปครับคู่นี้ผมค่อนข้างมั่นใจให้อยู่ต่อทีมเยือนไบรตันในราคาครึ่งลูกครับ คู่ถัดมายังคงอยู่กันที่กรุงลอนดอนครับฟูแล่มจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ทางฝั่งฟูแล่มครับ 22 นัด ชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 8 ยิง 32 เสีย 30 ประตูได้เสียบวก 2 ครับ มี 32 คะแนนรั้งอยู่อันดับ 8 ของตาราง ขณะที่ฟอเรสต์ครับ 21 นัด ตอนนี้พวกเขาชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 9 ยิง 17 เสีย 35 ประตูได้เสียติดลบ 18 ลูกครับ มี 24 คะแนน ขยับมาอยู่อันดับที่ 13 ของตารางแล้วนะ ช่วงหนึ่งนี่จมบวยนะครับ ตอนนี้กลายเป็นทีมกลางตารางไปละ ฟอร์มค่อยๆดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่า 5 นัดหลังสุดนี้แพ้ไปซะ 2 เสมอ 1 แล้วก็ชนะแค่ 2 นัดนะครับ ล่าสุดเปิดบ้านชนะลีดส์ไปได้1-0 แล้วก็อีก 1 นัดที่พวกเขาชนะในช่วง 5 นัดหลังสุดคือเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไปได้2-0 ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านแข็งแกร่งนะฮะ แต่เกมเยือนเนี่ยไม่เท่าไหร่เลยนะ เกมเยือน 3 นัดหลังสุดนี่แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับ และเสียประตูไปถึง 7 ลูกเลยทีเดียวขณะที่ฟูลแลมครับ 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะฮะ อาจจะดูเหมือนชนะน้อย แต่ 3 นัดหลังสุดนี้ไม่แพ้ใครนะ เพราะว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 นะครับ ล่าสุดบุกไปชนะซันเดอร์แลนด์มาได้ 3-2 ในศึกฟุตบอล FA ครับ และฟูลแลมเป็นทีมหนึ่งครับที่เกมในบ้านถือว่าแข็งแกร่งเลยนะฮะผมแพ้ยากนะ บอกเลยว่าแพ้ยากมากๆ การเจอกันของทั้งคู่นะครับ ครั้งหลังสุดเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่เองนะครับผมก็สถิติทั้ง2ทีมพอๆกันนะครับ แต่ว่าใครเล่นเกมเยือนทีมนั้นเป็นคนชนะนะครับ เล่นบ้านฟูลแลมนี่ฟอเรสต์บุกมาชนะ 1-0 เล่นบ้านฟอเรสต์กลายเป็นฟูลแลมบุกมาเอาชนะได้3-2 นะฮะคู่นี้สถิติแปลกๆเหมือนกัน ส่วนสภาพความพร้อมทั้ง2ทีมนะครับฟอเรสต์เนี่ยเสริมตัวเยอะแต่ตัวเจ็บเยอะเหมือนกันครับไทโว อวูนิยี่ จูเลียนเบนโคเน่ ดินแฮนเดอร์สัน ชิกุกุยาเต้เอาล่าสุดเจ็บแล้วนะกุยาเต้บุซ่าเนียกาเต้ โอมาริชาร์ด ไรอันยาเตสครับที่พูดมาเจ็บหมดเลยนะฮะ รวมไปถึงจอนโจเชลวี่อีกด้วย แต่ในรายหลังนี่อาจจะรอเช็คฟิตนะว่าจะลงสนามได้หรือเปล่า ส่วนทางฝั่งฟูลแลมครับตัวเจ็บแน่ๆคือนิสเกนเคบาโนรายเดียวเท่านั้นเองนะครับ ส่วนรายของทอมแคนนี่กับแฮร์ริสันริดเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเช็คฟิตผ่านหรือไม่ วันนี้11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้ครับเจ้าบ้านฟูลแลมของกุนซือมาโกซิวาจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นบาเลโนเซนฮาร์จะเป็นอิซาดิออฟกับทีมเรียม แบ็คขวาเป็นเคนนี่เตเต้ แบ็คซ้ายเป็นแอนโทนีโรบินสัน แผงกลางรับคู่ครับแฮร์ริสันรีดกับเจ้าปารินยาสามประสานเกมรุกในแดนกลางครับ ฝั่งขวาเป็นบ๊อบบี้ เดคอร์โดวารีดฝั่งซ้ายเป็นวิลเลียน ตรงกลางเป็นแอนเดสเปเรราและหน้าเป้าจะใช้เป็นอเล็กซานดรามีโตวิชนะครับผมตัวนี้ขาดไม่ได้เลย ส่วนฝั่งฟูลแลมครับกุนซือสตีฟคูเปอร์จะมาในระบบ 4-3-1-2 ผู้รักษาประตูครับคาดว่าจะใช้ตัวใหม่ที่เพิ่งจะถอยมาสดๆอย่างเคเลอร์นาบาสลงเฝ้าเสานะครับ ส่วนคู่เซนฮาจะเป็นวิลลี่โบลี่กับสกอตแมคเคนนาแบ็คขวาเป็นเนโกวิลเลียมแบ็คซ้ายเป็นเรนันโลดี้แผงกลาง 3 ตัวครับดานิโลเรโมฟรูเลอร์และออเรลมันกาล่า กองกลางตัวรุกจะเป็นมอร์แกนกิฟส์ไวท์นะฮะตัวนี้ตัว playmaker และคู่หน้าจะเป็นแบรนดอนจอห์นสันจับคู่กับคริสวูดจะว่าไปแล้วช่วงหลังๆ ฟอร์มของฟูลแลมเนี่ยแอบตกลงไปนะครับผม 3 นัดหลังสุดในลีกพวกเขายังไม่ชนะใครนะจากการเสมอ 1 และแพ้ 2 ส่วนทางฝั่งฟอเรสต์ครับผม 5 นัดหลังสุดในลีกพวกเขาไร้พ่ายจากการชนะ 3 เสมอ 2 นะฮะทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน จริงๆ จุดอ่อนของฟอเรสต์ครับคือเกมเยือนครับส่วนจุดแข็งเนี่ยจะเป็นเกมเหย้าขณะที่ฟูลแลมเนี่ยเกมเหย้าเล่นดีนะครับแต่ว่าฟอร์มช่วงนี้ไม่ค่อยดีคู่นี้บอกตรงๆว่าตัดสินใจลำบากจริงๆแต่ถ้าดูจากฟอร์มล่าสุดเลยจริงๆก็ต้องบอกว่าฟอเรสต์เนี่ยดูดีไม่ธรรมดาเลยนะครับและการได้ผู้รักษาประตูระดับอดีต World Class นะซึ่งผมว่าก็ยังเล่นดีอยู่อย่างเคเลอร์นาวาสมาร่วมทีมในช่วงตลาดฤดูหนาวเนี่ยดูแล้วน่าจะช่วยได้เยอะนะครับในเรื่องของการเสียประตูน่าจะยากขึ้นฝั่งฟูลแลมเองเนี่ยผมพูดมาตลอดนะครับความน่ากลัวอยู่ที่อเล็กซานดรามิโตวิชนะครับผมแล้วก็ตัวที่ป้อนให้อย่างพวกวิลเลียนนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติมาเจอแบบว่าอุดๆซะหน่อยอย่างฟอเรสเนี่ยผมว่าฟูลแลมอาจจะไปไม่เป็นเหมือนกันคู่นี้อัตราต่อรองครับเปิดมาที่เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกเอาตรงๆวันนี้ผมชอบทีมเยือนฟอเรสว่ะผมว่าพวกเขาไม่แพ้ นะคือฟอร์มช่วงหลังมันดีขึ้นอ่ะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมว่าน่าจะยันเสมอได้ครับนัดนี้ฟูลแลมดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเจาะเข้าโอกาสเสมอสูงมากๆครับและมองว่าสกอร์น่าจะเป็นสกอร์ต่ำอีกด้วยนะฮะคู่นี้ขอเชียร์ทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในราคารองครึ่งลูกครับแล้วก็สกอร์ต่ำอีกบินหนึ่งด้วยนะจ๊ะ คู่ถัดมาครับไปดูจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ดีกว่านะฮะโอ้คู่นี้น่าดูเลยทีเดียวทางฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ครับตอนนี้ผลงาน 21 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 12 ยิง 32 เสีย 37 ครับประตูได้เสียติดลบ 5 มี 21 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 14 ของตารางห่างจากโซนตกชั้น 3 คะแนนนะฮะไม่ปลอดภัยนะส่วนฝั่งสเปอร์ครับ 22 นัดพวกเขาชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 7 ยิง 41 เสีย 31 ประตูได้เสียบวก 10 ลูกครับมี 39 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 5 ของตารางโดยผลงานของทั้ง 2 ทีมในช่วงหลังๆ 2-3 นัดหลังเนี่ยถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่นะถ้าเอาแค่ 3 นัดหลังสุดนะเลสเตอร์เนี่ยพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 นะครับ 2 นัดหลังสุดนี่เกมเยือนทั้งคู่นะบุกไปชนะวอร์ซอมาได้1-0 ในศึกฟุตบอล FA ครับและล่าสุดนี่เซอร์ไพรส์มากนะฮะบุกไปชนะแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่มาได้4-2 อีกด้วยและถ้าย้อนกลับไปอีก1นัดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับไบรตันที่ฟอร์มดีมากๆในฤดูกาลนี้ไปได้ด้วย2-2 นะครับแบบชนิดที่เรียกว่าน่าชนะเลยทีเดียวส่วนทางฝั่งของสเปอร์ครับ3นัดหลังสุดเนี่ยใช้ได้เลยนะต้องบอกว่าดีเลยดีกว่าพวกเขาชนะรวดทุกนัดครับแถมไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวอีกต่างหากนะฮะจากการบุกไปชนะฟูลแลม1-0 บุกไปชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์3-0 ในศึกฟุตบอล FA ครับและนัดล่าสุดอันนี้ผลงาน masterpiece เลยครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้1-0 นะฮะนัดนี้นี่อาร์เซนอลแทบจะอยากซื้อช่อดอกไม้ไปให้สเปอร์เลยทีเดียวแต่ถ้าว่าการเจอกันของทั้งคู่ 4 ครั้งหลังสุดก็ต้องยอมรับว่าสเปอร์ดูดีกว่านะครับพวกเขาชนะได้ทั้ง 4 นัดเลย ล่าสุดนี่เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้6-2นะฮะเละเทะมากๆในช่วงต้นฤดูกาลแต่ก็ต้องบอกก่อนนะมันเป็นช่วงที่เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยกำลังปั่นป่วนอย่างมากนะในช่วงต้นฤดูกาลนะครับตอนนี้สภาพความพร้อมของทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เองดีขึ้นเป็นระยะนะครับตอนนี้มีเพียงแค่เจมส์จัสตินที่บาดเจ็บลงสนามไม่ได้แน่ๆส่วน3นักเตะอย่างไรอันเบอร์ทรานจอร์ดี้อีแวนแล้วก็บูบาการีซูมาเร่ตอนนี้เช็คฟิตแล้วนะครับเดี๋ยวรอลุ้นนะว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าในวันนี้ขณะที่ทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคริสเตียนโรเบโรวันนี้ติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับสะสมใบเหลืองครบ5ใบแล้วส่วนอีฟบิซูมายังคงเจ็บอยู่ไม่พร้อมลงสนามครับ11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ของบริตันโรเจอร์จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นแดนนี่วอร์ดเซนเตอร์ฮาฟคู่ครับแฮร์รี่ซุตตาจับคู่กับบูธแฟร์แบ็คขวาเป็นทีโมธีคาสตาเย่แบ็คซ้ายเป็นวิกตอร์คริสเตนเซนกลางรับคู่จะเป็นยูริเทเลมองกับวินเฟรดเอนดีดีสามประสานเกมรุกครับฝั่งขวาเป็นเตเต้ฝั่งซ้ายเป็นฮาวิบานโอ้ตัวนี้นี่จีจาดมากตรงกลางเป็นเจมส์แมดิสันครับและหน้าเป้าจะใช้เป็นเคเลชีอิเฮนาโชนะฮะขณะที่ทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ครับอันโตนิโอคอนเต้จะมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นฮูโก้ยอริส3เซนเตอร์ฮาฟใช้เป็นดาวิสันซานเชสเอริกไดเออร์แล้วก็เบนเดวิสแผงกลาง4ตัวครับฝั่งขวาเป็นเอเมอร์สันโรยัลฝั่งซ้ายเป็นอีวานเปริซิชตรงกลางเป็นโรดิโกเบนทันคูจับคู่กับเปียเอมิฮอยเบียกหน้าต่ำคู่ครับจะใช้เป็นเดยันคลูเซฟสกี้กับซองเฮืองมินเช่นเคยครับและหน้าเป้าจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแฮร์รี่เคนทั้งคู่เนี่ยเจอกัน12นัดหลังสุดเนี่ยไม่มีเสมอเลยนะครับผมแต่สเปอร์ดูดีกว่านะเพราะว่าพวกเขาชนะไปได้9เกมแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเอาชนะไปได้3เกมนะครับช่วงนี้เลสเตอร์ซิตี้เริ่มจะกลับมาแล้วนะตอนนี้ตะกุยตัวเองขึ้นมาอยู่ในแบบกลางๆตารางค่อนกลางแล้วนะเริ่มละมีโอกาสที่จะลุ้นจบท็อป 10 อยู่เหมือนกันถ้าดูจากฟอร์มการเล่นแล้วก็เส้นทางในวันนี้ครับแต่ว่าสเปอร์ฟอร์มก็ดันดีขึ้นมาอีกต่างหากนะในช่วง 2-3 นัดหลังมันเลยดูยากเลยครับถ้าเกิดสมมติเล่นบ้านสเปอร์เนี่ยบอกเลยว่าสเปอร์ดูดีกว่าเยอะเลยล่ะผมชี้ไปที่สเปอร์เลยแต่การที่มันต้องบุกมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ทำให้คิดอยู่ว่าเอ๊ะมันจะง่ายหรือเปล่ามันจะยากแค่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าไบรตันเองมาก็พลาดท่าทำได้เพียงแค่เสมอไปแล้วนะแถมรูปเกมก็ไม่ได้เป็นต่ออีกด้วยซึ่งสเปอร์เองผลงานอาจจะดีขึ้นก็จริงครับแต่เกมเยือนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าดีเท่าไหร่นะเกมลีกล่าสุดบุกไปชนะฟูลแลมได้ 1-0 ก็จริงครับแต่ว่าครองเกมสู้ไม่ได้นะถ้าพูดถึงรูปเกมจริงๆฟูลแลมเนี่ยดูดีกว่านะส่วนฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เกมในบ้าน4นัดหลังสุดอาจจะดูไม่ดีครับแพ้2เสมอ2แต่ว่าเจอแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโดยรวมผมยังมองว่าพวกเขาเนี่ยยังเป็นทีมที่น่าลงทุนอยู่นะครับอัตราต่อรองคู่นี้สเปอร์บุกมาต่อจุมจิมมากๆปอนะคือผมก็มองว่าทางบอลถูกกฎหมายที่อังกฤษเนี่ยคงมองว่าไม่ได้เหนือกว่ากันสักเท่าไหร่เพราะว่าเลสเตอร์เป็นเจ้าบ้านแล้วก็แหมเลสเตอร์เล่นในบ้านผมเห็นเลยว่าเล่นดีจริงๆนะชอบนัดที่เสมอไบรตันมากๆผมมองว่าเลสเตอร์วันนี้ครับเป็นเจ้าบ้านไม่แพ้ครับสเปอร์เป็นทีมหนึ่งที่ฟอร์มสวิงขึ้นๆลงๆครับเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะผมว่าโอกาสจบเสมอสูงนะหรือถ้ามีทีมแข่งชนะ ผมมองเป็นเลสเตอร์ซิตี้มากกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับสำหรับนัดนี้คู่นี้ขอเลือกลงทุนทีมเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ในราคารองปอปอนะครับ อีกหนึ่งคู่ถัดมาในช่วง4ทุ่มเช่นกัน เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดเซนต์แมรี่ต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์นะครับ ทั้ง 2 ทีมอยู่ในโซนท้ายตารางทั้งคู่ครับผม เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนี่อาจจะหนักซะหน่อย 21 นัดของพวกเขาชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 14 ยิง 17 เสีย 38 ประตูได้เสียติดลบอยู่ถึง 21 ลูกมี 15 คะแนนนะครับ ตอนนี้จมบ๊วยของลีก ขณะที่วูฟแฮมป์ตัน 21 นัด ชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 11 ยิง 15 เสีย 30 ประตูได้เสียติดลบ 15 ลูกครับ มี 20 คะแนนรั้งอยู่ 15 แต่ว่าต้องบอกเลยนะว่าไม่ปลอดภัยนะ ห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นเอง แต่ถ้าพูดถึงฟอร์มโดยรวมช่วงหลังๆ ต้องบอกว่าวูฟดูดีขึ้นมากนะครับ หลังจากที่ได้จูเลียนโลเปเตกีมาคุมทีม นัดล่าสุดนี่เปิดบ้านกดลิเวอร์พูลไป 3-0 นะ เล่นดีมากๆครับผม คือกองหน้าคมกริบมีโอกาสน้อยแต่ว่าสามารถทำได้นะ ถึงแม้ว่าย้อนกลับไป 2 นัดก่อนหน้านั้น พวกเขาจะแพ้ทั้ง 2 เกมก็ตามครับ แต่มันคือการบุกไปแพ้แมนซิตี้0-3 แล้วก็ เล่นในบ้านแพ้ลิเวอร์พูลซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่เหมือนกันนะ แต่ในศึกฟุตบอล FA ครับนะครับ0-1 ผมมองว่าใช้ได้นะ ฟอร์มไม่ขี้เหร่ส่วนฝั่งเซาท์แฮมป์ตันครับ 5 นัดหลังสุด พวกเขาชนะแค่นัดเดียวครับ คือฟุตบอลถ้วยนะ เจอแบล็กพูลใน FA ครับ เปิดบ้านชนะไป 2-1 ที่เหลืออีก 4 เกม แพ้รวดทุกนัดครับ 2 นัดหลังสุดบุกไปแพ้นิวคาสเซิล1-2 แล้วก็บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดมา0-3 ครับ เกมในบ้านเนี่ยก็ถือว่าปนๆกันไปนะ แพ้ชนะแพ้ชนะสลับกันไปครับ แต่เวลาเจอทีมที่แบบดีๆหน่อยเกรดแบบกลางๆค่อนไปทางดีๆหน่อยเนี่ย พวกเขามักจะแพ้นะฮะ ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมที่โมลินิวนะฮะบ้านของวูฟแฮมป์ตันเป็นทางด้านวูฟเนี่ยเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้1-0นะครับส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับตัวเจ็บก็เยอะพอๆกันแต่วูฟอาจจะเจ็บเยอะกว่านิดๆครับแต่เป็นตัวเจ็บเดิมๆนะซาซาคาลาซิชเปโดเนโตชิควินโยบูบาก้าตราโอเร่นะฮะไอ้4ตัวนี้มันเจ็บมาตั้งนานแล้วล่ะส่วนวังฮีชานกับมาริโอเลมิน่าตอนนี้เช็คฟิตนะครับมีโอกาสลงสนามได้อยู่โดยเฉพาะทางฝั่งของวังฮีชาน ส่วนฝั่งเซาท์แฮมป์ตันครับตอนนี้มีตัวเจ็บไปแค่ตัวเดียวครับคือวาเลนติโนลิราเมนโตนะวิงแบ็กรายนี้ส่วนอีก 4 ตัวที่เหลือตอนนี้อยู่ในช่วง match fitness แล้วนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะลงสนามทันหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นสจวตอาร์มสตรองฮูลาริออสอเล็กซ์แมคคาร์ตี้แล้วก็คายวอลเกอร์ปีเตอร์เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันครับกุนซือนาธานโจนส์จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นกาวินบาซูนูเซนฮาจะเป็นแยนเบนเรตกับโมฮัมเหม็ดซาลิซูแบ็คขวาเป็นเจมส์บรีแบ็คซ้ายเป็นโรเมนเพอร์ราวกลางรับคู่จะเป็นเจมส์วอร์ดพราวโรเมโอลาเวียส่วนแผงกลางรุก3ประสานครับฝั่งขวาเป็นซามูเอลเอโดซี่ฝั่งซ้ายเป็นทางด้านของคามาดีนซูเลมาน่าตรงกลางเป็นคาร์ลอสอัลคาราสครับและหน้าเป้าวันนี้จะใช้เป็นเชอาดัม ทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันครับกุนซือจูเลียนโลเปเตกีวันนี้จะมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นโฮเซซาเซนฮาร์เป็นแม็กซ์คิวแมนกับเครกดอสันแบ็คขวาเป็นเนลสันเซเมโดและแบ็คซ้ายเป็นรยันอัตนูรีแผงกลาง 4 ตัวครับ ฝั่งขวาเป็นอานามาเตาเร่ ฝั่งซ้ายเป็นมาทุสตูนเยส ตรงกลางเป็นรูเบนเนเบสกับมาริโอเลมีนาคู่หน้าวันนี้ครับคาดว่าจะเป็นพาโบซาราเบีย จับคู่กับมาทุสคุนยานะครับ ถ้าพูดถึงฟอร์มเกมเยือนของวูฟแฮมตันเนี่ยไม่ค่อยดีนะ คือพวกเขาเนี่ยอยู่อันดับ 18 ของลีกเลยทีเดียว อันนี้พูดถึงเฉพาะฟอร์มเกมเยือนนะครับ แต่อย่าลืมว่าการเข้ามาของจูเลนโลเบเตกีเนี่ยเปลี่ยนโฉมหน้าวูฟแฮมตันไปเลยนะไอตัวที่มันฟอร์ม drop ๆเนี่ยกลับกลายเป็นดูดีขึ้นมานะครับ ส่วนทางฝั่งเซาแธมป์ตันมีช่วงหนึ่งเหมือนจะดีครับ ไปไปมาๆตอนนี้เนี่ยกราฟเริ่มจะดิ่งลงเหวอีกรอบนะ5นัดหลังสุดแพ้ไป 4 เกมอย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเทียบกลิ่นของโค้ชผมบอกเลยว่าผมชอบจูเลียนโลเปเตกีมากกว่านาธาโจนเยอะมากๆนะ แถม head to head เจอกันช่วงหลังๆ4นัดหลังสุดเนี่ยเป็นวูฟที่ชนะได้ทุกเกมอีกตั้งหากนะครับ คือผมมองว่าช่วงนี้เซาแธมป์ตันมันไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วดูแล้วเอาตรงๆนะผมว่าไม่น่ารอดอ่ะนัดนี้ดูแล้วยังไงก็ไม่ชนะครับเซาแธมป์ตันอ่ะและอัตราต่อรองคู่นี้เปิดมาสบายๆด้วยคือเสมอไหนเสมอกันนะครับวูฟแฮมป์ตันอาจจะเสียน้ำมากกว่าเล็กน้อยนะ ผมว่าคู่นี้น่าลงทุนมากเลยอ่ะคือมันไม่มีอะไรต้องเสียครับวูฟไม่แพ้อยู่แล้วอ่ะแต่จะชนะหรือเปล่าอันนี้เดายากนิดนึงคู่นี้ผมขอเชียร์ทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันดีกว่านะครับดูแล้วมีแต่เจ้ากระเจียนะฮะไม่น่าจะเจ๊งนะครับผมอยู่วูฟแฮมป์ตันราคาเสมอนะครับและอีกหนึ่งคู่ครับกระโดดไปช่วงเที่ยงคืนครึ่งเลยนะครับบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลครับเจ้าบ้านบอร์นมัธตอนนี้รองบ๊วยของลีกครับ21นัดชนะ4เสมอ5แพ้12ยิง19เสีย43ลูกครับผมประตูได้เสียติดลบ24นะฮะมี17คะแนนเป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับมากกว่าทีมบ๊วยอย่างเซาท์แฮมป์ตันซะอีกส่วนฝั่งนิวคาสเซิลครับฟอร์มยังคงสดอย่างต่อเนื่องนะอาจจะมีสะดุดเสมอบ้างครับแต่ตอนนี้พวกเขายังคงอยู่ใน top 4นะฮะ21นัดชนะ10เสมอ10แพ้1ครับแพ้น้อยกว่าทุกทีมในลีกเลยนะยิงได้34เสีย12ลูกครับประตูได้เสียเนี่ยตอนนี้บวกอยู่22ลูกมี40คะแนนรั้งอยู่อันดับ4ครับและนัดนี้ถ้าพวกเขาชนะจะแซงแมนยูขึ้นไปอยู่อันดับ3อีกด้วยนะฮะส่วนฟอร์มของทั้งคู่ในช่วง5นัดหลังสุดนี่ฟ้ากับเหวครับบอร์นมัธ5นัดหลังสุดพวกเขาแพ้4เสมอ1ครับล่าสุดบุกไปแพ้ไบรตันมา0-1ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่า8นัดหลังสุดครับบอร์นมัธไม่ชนะใครเลยครับแถมแพ้ไปถึง7เสมอแค่นัดเดียวเท่านั้นเองและมีหลายเกมมากๆครับประมาณ5เกม6เกมเลยทีเดียวที่พวกเขาแพ้ด้วยสกอร์0นะครับค่อนข้างจะมีปัญหามากๆในการทำประตูช่วงหลังๆคือเสียเยอะอยู่แล้วแล้วดันมามีปัญหาในเกมรุกอีกเนี่ยผมบอกเลยนะว่าโอ้โหน่าเป็นห่วงครับขณะที่ทางฝั่งนิวคาสเซิล5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะ3เสมอ2ไร้พ่ายครับ6นัดหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยล่าสุดเสียรังวัดนิดนึงทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมไป1-1นะครับแต่สภาพเขาเรียกว่าฟอร์มการเล่นโดยรวม ถือว่าทรงยังดีอยู่นะเพียงแค่ไปพลาดท่าโดนยิงเท่านั้นเองคู่นี้เจอกันมาแล้ว 2 ครั้งในฤดูกาลนี้นะครับล่าสุดเป็นฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับนะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะไปได้1-0แบบชนิดที่เรียกว่ารูปเกมดีกว่าเป็นไหนๆนะครับส่วนในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจอกันแล้วนัดหนึ่งเช่นกันที่เซนต์เจมส์ปาร์คนี่แหละแต่จบลงด้วยการเสมอไป1-1นะครับถึงแม้ว่าจะเสมอแต่ถ้าไปดูรูปเกมนี้โอ้โหนิวคาสเซิลครองบอล 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะคือมันสู้กันไม่ได้เลยล่ะเรายิ่งมาดูสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ครับบอร์นมัธตัวเจ็บนี่เรียงเป็นตับเลยนะไรอันเฟเดริกจูเนียร์สตานิสลาแล้วก็ดาวิดบรูคเจ็บนะครับขณะที่อีก 5 นักเตะยังต้องรอเช็คฟิตไม่ว่าจะเป็นลุยส์คุกเลลอยเคลลี่โดมินิกโซลันเก้แจ็คสตีเฟนและมาคัสตาวเนียซึ่งก็ผมบอกตรงนะโอกาสลงยากครับเพราะว่า สภาพร่างกายมันยังไม่ได้นะส่วนฝั่งนิวคาสเซิลครับทีมเยือนเนี่ยมีตัวเจ็บแน่ๆ3ตัวคือเอมิลคราฟฮาเวียร์ปากินโยแล้วก็แมตต์ทาร์เก็ตนะครับขณะที่ข่าวล่าสุดครับอเล็กซานเดอร์อีซักกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะเดี๋ยวดูว่านัดนี้จะมีโอกาสลงมาเคาะสนิมในช่วงท้ายเกมหรือเปล่า11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับเจ้าบ้านบอร์นมัธของกุนซือแกรี่โอนิลจะมาในระบบ 4-4-1-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นเนโต้เซนทาร์เป็นคริสเมมแปมจับคู่กับทางด้านของมาโกสเซเนซี่แบ็คขวาเป็นอดัมสมิธแบ็คซ้ายเป็นจอร์แดนเซมูราแผงกลาง4ตัวครับฝั่งขวาเป็นดองโกโอตาร่าฝั่งซ้ายเป็นจาดอนแอนโทนีตรงกลางใช้เป็นฟิลิปบิลลี่กับเจฟเฟอร์สันเลอมาหน้าต่างเป็นฮาเมดจูเนียร์ตราโอเล่ครับและหน้าเป้าจะใช้เป็นอองตวนเซเมนโยส่วนฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลครับกุนซือเอ็ดดี้ฮาวจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูยังคงเป็นนิกโป๊ปเซนทาร์จะเป็นฟาเบนชากับสเวนบอตแมนแบ็คขวาเป็นคิรันทริปเปียแบ็คซ้ายเป็นแดนเบิร์นแผงกลาง4ตัวครับโจวิลล็อกชอลลองสตาร์ฟแล้วก็โจลิงตันส่วน3ประสานเกมรุกวันนี้จะใช้เป็นมิเกลอามิรอนคาร์ลอมบิลสันแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับสภาพทีมนิวคาสเซิลก็ต้องบอกว่าสมบูรณ์กว่าทางฝั่งเจ้าบ้านบอร์นมัธนะตัวเจ็บเยอะเหลือเกินเท่านั้นยังไม่พอฟอร์มนี่โอ้โหแย่เหลือเกินนะครับหลังจากจบบอลโลกมาพวกเขาเนี่ยเสมอ1แพ้5นะคือฟอร์มมันแย่มากๆอ่ะและไอ้ที่พวกเขาแพ้แต่ละนัดเนี่ยคือแบบแพ้แบบทรงมันไม่ได้ด้วยนะอันนี้ประเด็นหลักเลยคือนิวคาสเซิลเนี่ยฟอร์มช่วงหลังๆอาจจะแบบว่ามีสะดุดเสมอบ้างอะไรบ้างนะครับแต่คือพวกเขาก็ทรงยังดีอยู่นะคือเล่นแบบไปเรื่อยๆตามเกมไปเรื่อยๆนะครับผมบางทีอาจจะมีพลาดท่าเสียประตูบ้างอะไรบ้างแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าเหนียวแน่นนะเป็นทีมที่เสียประตูยากทีมนึงแล้วก็แพ้ยากทีมนึงเลยทีเดียวคือคู่นี้เลิกคิดไปได้เลยครับว่าบอร์นมัธเนี่ยจะชนะนิวคาสเซิลได้ครับไม่มีทางเด็ดขาดอยู่ที่ว่าจะแพ้หรือว่าจะยันอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเองวันนี้จะได้เห็นนิวคาสเซิลครับที่เปิดเกมรุกเข้าใส่ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนก็ตามขณะที่บอร์นมัธเองเนี่ยผมว่าก็น่าคิดนะพวกเขาเล่นในบ้านจะมาตั้งรับแบบจอดรถบัสเองเนี่ยแฟนบอลอาจจะไม่พอใจสักเท่าไหร่ครับความกดดันน่าจะอยู่ที่ทางฝั่งเจ้าบ้านเยอะพอสมควรอัตราต่อรองวันนี้นิวคาสเซิลบุกมาต่อแพงมากๆนะคือ1ลูกนะครับผมแต่ผมมองว่าของแพงคือของดีครับวันนี้นิวคาสเซิลจะสามารถเอาชนะบอร์นมัธได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวมาลุ้นลูกที่2ไปพร้อมๆกันละกันนะครับคู่นี้อยู่ต่อนิวคาสเซิลราคา1ลูกครับ และช่วงท้ายคลิปเช่นเคยครับ เดี๋ยวมาทวนทัศนะของผมดีกว่าว่ามีความเห็นอย่างไรบ้างในฟุตบอลวันเสาร์นี้นะฮะ คู่แรกครับอยู่รองทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดราคาลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่ 2 ครับอยู่ต่อไบรตันทีมเยือนราคาครึ่งลูก คู่ที่ 3 อยู่รองนอตติงแฮมฟอเรสต์ราคาครึ่งลูกครับพ่วงด้วยสกอร์ต่ำนะ ดูแล้วน่าจะมาจอดรถบัสไม่น่าจะยิงกันเยอะ คู่ที่ 4 ครับ กลั้นใจอยู่รองเลสเตอร์ซิตี้ราคาปอๆนะครับ เชื่อใจเจ้าบ้าน คู่ที่ 5 ครับผมอยู่ทีมเยือนวูลแฮมตันราคาเสมอนะครับ อันนี้ผมชอบกุนซือเลยนะล้วนๆเลย และคู่สุดท้ายค่อนข้างจะมั่นใจมากๆเลยนะ อยู่ต่อนิวคาสเซิลราคา 1 ลูกครับ ผมว่าพวกเขาชนะแน่ๆ แต่ดูว่าจะขาดหรือเปล่า ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ครับ คือทรรศนะใน YouTube ของผมประจำวันเสาร์นี้นะฮะ แต่ตัวที่ชอบที่สุดเนี่ยผมมีอยู่ 1 ตัว ถ้าอยากทราบตามมาได้ที่ Line @bomb88 นะครับ แอดไว้ไม่เสียหลายแน่นอนนะฮะ ทีเด็ดดีๆ ปล่อยให้ทุกท่านทุกวันทุกคืนนะครับ ยังไงขอให้เสาร์นี้ดูบอลกันอย่างมีความสุข แล้วก็เฮงๆร่ำรวยไปพร้อมๆกันนะครับ